เผ็ดบ่ได้เลยดิเนี่ย
เด็กน้อยมามีเด็กน้อยมา
เออเนี่ยนึ่งไก่นี่แหละ
มีเด็กน้อยมาจิ้มนมเอา
เอาห่อไก่นี่แหละ
จิ้มนมตามมะลิเอาช่างเอี่ยวอะ
ติดแตรคันไหนบ้างครับน่าจะเป็นรถเสียต้นเนี่ยครับใส่กางเกงลายทหารเนี่ยรถเสียต้นแล้วก็รถเสียอุ้ย
ไก่ไก่นึ่ง
แล้วก็รถ
จิ้มนมตามมะลิ
รถเสีย อะไรวะเสียเอ็มนะครับเสียเอ็มไม่ใช่เสียเอ็มคนนี้นะมันเอ็มหลายเอ็มมากเอ็มผู้รับเหมา
เบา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  ดังขึ้นลงไปเลย
มันกดเป็นบางจังหวะใครไปเล่นรถพ่อไม่ได้เลยใช่ไหมชั่วโมงนี้ เออ ใครไปเล่นรถพ่อนี่พ่ออย่างเดียวเลย
อ๋อนี่เหรอคันนี้เหรอที่ว่าไปเอา
ครับเนี่ยไปเอามาเมื่อวาน
อืม
เป็นไงครับ Transformer ครับ
มาจากบ้านเราเลย
Bumblebee Bumblebee เสียงนิ่มมากเลยเครื่อง เสียงนิ่มมากเลย มันยกไม่ได้พี่มันต้องรอให้ลมเต็มก่อน เอายกขึ้นดิ ยกขึ้นเร็ว ผมว่าตัวการ์ตูนนี่ทำได้แบบ smooth มากนะเข้ากันมากเลย นะ มันไม่เหมือนอยู่แถวทางพาดอ่ะอันนั้นเป็นเป็นบับเบิ้ลบีแบบเมากาว <laughs> ถ้าเป็นดราก้อนบอลก็เผาถ่าน อยู่ทางนั้นน่ะ เออนั่นแหละโหนไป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 ตาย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 เอาลงเอาลงตายจะขึ้นไปทำไม ลงมาลงมา <laughs> ลงมาเออนั่นแหละอ้วนเอาไว้ตรงนั้นแหละ
เอาไว้กันนะ
<laughs> บางคนบางคนไม่เอาลงตาย
เอากล้วยขึ้นไปเอาเอากล้วยส่งไปเอากล้วยส่งไป
<laughs> ตาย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 ก็คักบัดเดียวตายก็คักเอา <laughs> ตาย เจ๊กินปีนกันไปเห็นอย่างนี้ หาแต่เรื่องแต่ราวเนาะ สมมาเอ้ย นี่แหละครับช่างเอี่ยวครับสไตล์ของแกนะครับ เราไปทำบุญเราก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับ ก็เฮฮาขนาดหลวงพ่อยังหัวเร้อนเนาะคือเอารถ <laughs> หลวงพ่อเหมือนคำสิบอก